อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะไปลีเป๊ะนะครับ เราเจอกันที่ ตอนเช้านะครับไปกัน เช้าๆผมกิน
ติ่มซำ
ติ่มซำ
ที่จังหวัดตรังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อร่อยมากไหมครับลูก
อร่อยครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยนะครับ นะ
เออไปเลยเดินไปเลย เฮ้ย โอเคไหม
ยังไม่ได้รับวัคซีนต้องได้ตรวจ ATK ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ให้ขึ้นเกาะ
มาคุยมาตรงนี้สิลูก ไม่ได้ยิน พูดดัง
ๆลูกเนี่ยลูกอะไรน่ารักปะ
เออ อะไร
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้ขึ้นเรือแล้วนะครับ
ขึ้นเรือแล้วเหรอ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดกันนะครับ
ทริปอะไร
ฮะ
ทริปเลย
จะมาก็บอกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะครับ
อ่า
ต้องสั่นสะเทือนทีเดียวนะคะ ทุกคนหนูกลัวมาก
ทิกเกอร์ทำไมนิ่งอะ ฮะ เป็นยังไง เป็นไง
ก็ขอให้นั่งก็แบบเฉย
เฉยๆมันเฉยๆอะ ทำอะไร ให้ดูเลย ดูปลาเหรอ ไหน มองไม่เห็นเลย อยู่ไหนแล้วบอกดิ ทรายสวยปะ ทรายละเอียดไหม ไหนดูดิ หันมานี่หน่อย ไหน ไหนเอาหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อย
เอาแล้วโอ้โหสวยว่ะ
ได้ดูน้ำดิทิก้า
เฮ้ยที่เขาถ่ายรูปกันที่ตรงใต้นั้นใช่ไหม
ไป let's go ไปตรงนู้นไป ยายมายัง
ไอเอเปียกเลย
ฮะ พี่ก็ รีวิวหน่อยดิ พูดหน่อยดิ
ใส่มาก
นี่อะไร
หาดอะไร
น้ำทะเลจริง
ก็อะไร
น้ำทะเลจริง
ก็ใคร
ใส่น้ำทะเลจริง
บอกกล้องเลยบอกกล้องสิ
นี่น้ำ
เนี่ย
เค็มจริงก็ใส่ปอง
ก่อสายบอกระวังหอยนะลูก
ตีนะ
หอยทิ่มตีนะมึงเอ้ย อันนี้ปะการังปะเนี่ย เนี่ยที่เนี่ยปะการังเนี่ย
เนี่ย
เออ ไป เดินดีๆนะระวังปะการังนะ โอ้โหน้ำใส
ที่นี่คือเกาะไข่นะครับเขาบอกว่าถ้าเข้าอุโมงค์เนี้ย จะรักกัน มากๆแต่คนที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นเด็กคือผมเอง
ว้าว อุ้ย มาครับมาครับไปดูเลยครับ ไหน ไหน ดูอะไรทิก้า เข้าไปดิโน่โอ้
ระวังหัวด้วยระวังหัวด้วย
โอ้โอ้ มา
ออกเถอะ
หาแม่แล้ว
ตัวก็เขียวอ่ะ
ป่ะ โอ้
ดูพ่อดิ เนี่ยครับผมเจอช็อตเด็ดแล้วนะผมเจอที่เด็ดแล้วนะ ผมเจอที่เด็ดแล้ว นะครับแย้มตามก็ น่ะทุกคนน่ะ หอยตำตีนทุกคน ทางนี้ อี นี่ทุกคนผมเห็นทำอะไรด้วย ผมเห็นทำอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ผมก็ไม่อยากเข้าไปหรอกนะอ๋อถ้ำทางตัน โหเจ๋เจ๋เจ๋เลยทุกคนเจ๋เจ๋ เจ๋มากเจ๋เจ๋ โคตรเจ๋อ่ะทุกคนผมบอกเลยอ่ะที่นี่โคตรเจ๋ โคตรเจ๋ เลยอ่ะ โคตรเจ๋โคตรเจ๋ครับ
เออดีไหม
เท้าเลยเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ไหน
โอ้ย
อะไรอะ ปะการัง
เด็กกำลัง
โอ้
งั้นแปลว่าหน่วยประกันมันถึงจะถึง
ทำไมอะ
ใช่ปะ
ทำไมอะ
เพราะว่าขึ้นมาทัดไงปะการังก็เลยอยู่เป็นเม็ด
หรอโอ้ โอ้ยน้ำสวยไหม เดี๋ยวมันก็เจอ สาหร่ายโดนนะเอ้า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  เอ้า เอ้า
กล้าลงมาแล้วก็พี่ดาวพวกพี่สบายมากเลย
เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า เจ๋งไหมมีเรือไหมไหนชี้เรือให้เพื่อนดูดิ ตรงไหนเรือวะ นะ
นี่ครับมันเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
เล่นน้ำที่ไหนครับ
ทะเลครับ
โอ้ย
น้ำพุดแรงอ่ะ
แรงไหม แรงนะทุกคนเหรอ ไหนดูดิ โอ้
นี่น่ะแม่ดำไปดูใต้มหาสมุทรนี่
ดูอะไร อ่ะทิกเกอร์ดำนี่ ทิกเกอร์ดำได้ป่ะเกอร์ไม่ได้เอาแว่นมาแสบตา
เอาแม่ ก็แม่อยู่ในกระเป๋าใช่ปะ
ใช่ แว่นหนูเกระเป๋าว้าย ว้าย ว้าย ว้าย
หิว
ที่นี่ทิกเกอร์อยู่ไหนครับ
หิว
หิว
เออ
หิวอีกแล้วเหรอ หิวอะไร
หิวขนมปังอะแม่มันแย่ง
ขนมปังอะไรอะ
เธอมามันแย่งใจ
ไหนอยู่กับใครบ้าง
เปล่า
อยู่กับใครบ้างอะ
ฮัลโหล
อยู่กับใคร
สวัสดี เอ้ย
ไปหาปูกัน ไปหาปูกัน
หาปูนะครับ
หาอะไรหาปูที่ไหน มีด้วยเหรอทิกเกอร์ ฮะ ไหนตรงไหนอะ ทิกเกอร์หาจากตรงไหน อ่ะ ไหน
อุใจชวน จับมา
อ่ะทิกเกอร์จับ
ไปจับกับใครมาติ๊กเกอร์
เดิน จับคนเดียวเลยพี่ก็ไม่ได้ช่วยจับเลย
เหรอโอ้
ไม่มีใครช่วยจับเลย
ไหนดูดิ อะไรอะปูเหรอใส่ในมือดิ
นี่ทิกเกอร์ตัวใหญ่นี่ ทิกเกอร์ตัวใหญ่นี่
นี่มันมีลูกตาด้วย เฮ้ย
ไหน
กูรีบ
รีบเหรอ รีบมือเหรอ
นี่ตัวใหญ่
ได้ลองปล่อยมันเดินดิ
ปล่อยมันเดินมันก็เดินหนีเลยอ่ะ
เหรอ
นี่อันนี้ตัวเล็กนะ
ไหน
ปล่อยเดินนะ
ว่ายังจ่ายค่าข้าวเราไหม
ปล่อยเลยเนี่ยมันจะเดินหนีเลย
เนาะ
เอ้ยตัวนี้ไม่นะหนีแล้ว
หนีปะ
หนีแล้ว
เออหนีไปเลย อ๋อรู้แล้วว่ารอยอะไร
เนี่ยรอยมันไง
รอยปู
นี่ไงว่าแล้ว
รู้แล้วว่ารอยอะไร
คุณ ก็เลยตามรอยมันมาไง
เหรอ
ตามรอยมัน บอกจะเอาไปปล่อยแล้วนะครับจะเอาไปปล่อยแล้ว
พูดดังๆสิเกอร์
เอาไปปล่อยแล้วนะครับไป
ไปปล่อยกัน
ไหนดูปะอ่ะ
เอ้าโอ้ยเขามีมาไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ไหน ปล่อยทีละตัวดิย่าลงไปนะ
เราจะปล่อยกันตรงนี้
อ่าโอเคทิกเกอร์ปล่อย
พี่เจ้ามาปล่อยเร็ว เทเลยเทออกไปเลย ปล่อยแล้วนะครับไป
โอ้
เต็มเลยทิกเกอร์
ไปแล้ว
โอเค มาไปเอาไปส่ง
ไปแล้ว
ทิกเกอร์ระวังเหยียบปู
เอาไปส่ง เอาไปส่งนะ
นี่ตัวนี้เดินกลับหลังมานี่มันจะขึ้นมาข้างบนน่ะดิ มันไม่ลงน้ำ
ไม่เป็นไรมันจะขึ้นมันจะลงแล้วแต่มันเลย
บ๊ายบาย
บาย
นู่นนี่ดูตัวนี้ดิ
ระวังเหยียบมัน ไอ้นี่ไม่ไปนะสักอย่าง ไอ้นี่มันจะเปลี่ยนกระดองแล้วเดี๋ยวไปเอากระดองใหม่ให้มันก่อน พี่ก็จะเหยียบปูดิพี่ก็ออกไปเลยเดี๋ยวเหยียบมัน พี่บิวออกไปเลยเดี๋ยวเหยียบ
เดี๋ยวยัง
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เอาเอาเลย ทิกเกอร์จะไปไหน ทิกเกอร์ไปไหน
นั่นนะ
เธอจะลงก้อนเขาเลยเหรอลูก
แป๊บนึงรอแป๊บนึง
ยังไม่มีใครเขาลงเลย นี่ก็จะ
ทิกเกอร์
เอาคุยกับกล้องก่อน
ดูสภาพตาดิ เป็นไงบ้าง
สบาย
ฮะ
สบาย
สบายดำน้ำเป็นไงบ้างเล่าดิ
น้ำพูดนาน
นานไหมเห็นอะไรบ้าง
เห็นคนรู้จัก
พูดดังๆหน่อย
เห็นปลาแล้วมันจะแบบเห็นปลาจะจับปลา
ล่อ
นี่อะไรนะ
เกาะหินงามใช่ปะ
เกาะหินน้ำ
ไหน ไหนดูหินดิ โอ้ ไหนซ้อนหินให้แม่ดูดิซ้อนได้ปะทิกเกอร์ที่เขาทำอะไรนะเนี่ย ทำไง
เอาให้ฟังเสียง
นี่ไงนี่ไงฟังเสียงเลย
แต่มันจะเป็นเปลือกเลย
เอา เอาทิกเกอร์ต้องเอาหินแบนๆ ใหญ่ปะ ดูดิ เลื่อมเชื่อม
มันจะแบบตืด
เลื่อมเชียง ไหนดูฟังเสียงดิไหนโชว์หินหน่อย
แต่ผมฟังเสียงมันจะแตกเลย
เหรอ
ไม่มีรอยบาดแผลเลย
ไหนรอบาดแผล เออ
นี่ นี่อ่ะ นี่
เดี๋ยวก็โดนนิ้วตัวเอง โอ้ย
กับกัน
มาติก็ไหนทำอะไร อ้าวสลบไปแล้วครับ สลบไปแล้วครับสลบไปแล้วครับ ได้ let's go เป็นยังไงบ้างครับ กลับมาแล้วเหรอ ว่ายน้ำเป็นไง อ่ะไปแล้วเดินไปแล้ว
จับลักเลย
สำลัก สำลัก ของใคร มานี่แล้วติ๊กเกอร์ลงมาตรงนี้ ติ๊กเกอร์ครับ เป็นไรลูก เนี่ยไม่ลงมาเนี่ยถ่ายรูปให้อันนี้ ฮะ
ร้อน
ตรงนี้สวยดีนะ โอ้ สวยปะ สวยไหม ไป โอ
ขึ้นโรง้พักเร็ว
<laughs> เดินครับเดินครับเดินครับ
หนาวเนี่ย
ฮะ อ่ะ หัวใจ ไหน หันมาหน่อยหันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อย อยู่นิ่งนะพี่ก็อยู่นิ่งนะ สวยปะเป็นรูปหัวใจโหวิวตรงหัวใจนี่
สนุกมากเลยครับ ก็สนุกอะสนุกจริงๆทุกคนเรามาที่เนี่ยครับตาดอะไรนะ
ไม่ใช่ศาสตร์
คือที่ไหนนะ
หลีเป๊ะ
เออลีเปรรีเปร รีอะไรนะลีเปรนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บายชิว